สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งครับ วันนี้นั้นยังอยู่ในเรื่องของกราฟของฟังก์ชันกำลังสองในระดับชั้นม .สาม ครับ ในแบบฝึกหัดนี้นะครับจะเป็นแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสอง กไก่ครับในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบแปด สำหรับในหัวข้อนี้นะครับเขานั้นจะถามเกี่ยวกับเรื่องของสมการในแต่ละข้อนั้นเป็นสมการพาราโบลาหรือไม่เพราะเหตุใดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูนิยามของคำว่าสมการพาราโบลาก่อนนะครับว่าเป็นแบบไหนและจะมีวิธีการทำอย่างไร ไปดูกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันดับแรกนั้นอยากให้น้องๆทุกคนนะครับเด็กๆทุกคนนั้นได้มองที่บริเวณของสมการพาราโบลาตรงนี้ก่อนนะครับปกติแล้วสมการของพาราโบลานั้นนะครับจะจัดรูปให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx แล้วก็บวก c นะครับเมื่อ x และ y นั้นเป็นตัวแปรครับแล้วก็มีค่า a b c นะครับเป็นค่าคงที่พูดง่ายก็คือตัวนี้นะครับ a b c นั้นเป็นสัมประสิทธิ์ก็คือค่าคงที่ทั้งสามตัวแต่มีเงื่อนไขว่านะครับพิเศษหน่อยก็คือตัว a ของเราก็คือตัวสัมประสิทธิ์ที่อยู่ด้านหน้า x ยกกำลังสองนั้นจะต้องไม่เท่ากับศูนย์นั่นหมายความว่าถ้า a เป็นศูนย์เมื่อไหร่นะครับศูนย์คูณกับ x ยกกำลังสองก้อนนี้จะกลายเป็นศูนย์ทั้งหมดซึ่งจะทำให้ค่า x กำลังสองนั้นหายไปเพราะฉะนั้นอันดับแรกนะครับเราต้องพิจารณาก่อนว่า a จะต้องไม่เป็นศูนย์ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับการพิจารณานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นครับมาดูที่ข้อที่หนึ่งของเราทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับจะเห็นว่าโจทย์ของเรานั้นให้มาว่า y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบห้านะครับซึ่งถ้าเราลองพิจารณานะครับเทียบกับสมการที่อยู่ในรูปตัวนี้นะครับที่เขาจัดรูปไว้ให้เราเนี่ยเราจะพบว่านะครับสมการที่เรามีเนี่ยมีเฉพาะ สาม เอ็กซ์ ซึ่ง สาม เอ็กซ์ เนี่ยจะไปตรงกับบริเวณของ bx ตรงนี้ หมายความว่าตัวแปรที่อยู่ด้านหน้า x ตัวนี้นะครับที่เป็นเลขสามเนี่ยก็คือตัวแปร b เพราะฉะนั้น b เลยเท่ากับสามและบริเวณด้านหลังตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันคือลบห้าซึ่งเมื่อเราเทียบกับบริเวณนี้นั้นคือบวก c เพราะฉะนั้นถ้า c ของเราอยู่บริเวณนี้นะครับมีค่าเท่ากับลบห้าก็จะทำให้เราได้ค่า c ออกมาบริเวณนี้นั่นเอง แต่สิ่งที่เราสังเกตเห็นได้นะครับจะเห็นว่าข้อนี้นั้นไม่มีตัวแปร x ยกกำลังสองนั่นหมายความว่า ค่า a ของเรานั้นก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์และแน่นอนว่าถ้าค่า a ของเรานั้นเท่ากับศูนย์นะครับเราจึงตอบว่าข้อนี้นั้นไม่เป็นสมการของพาราโบลานั่นเอง โอเคนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในข้อที่สองนะครับข้อที่สองนั้นโจทย์กำหนดให้ค่า y มีค่าเท่ากับหกนะครับซึ่งตรงนี้นั้นน่าจะชัดเจนว่าเมื่อเราเอามาเทียบกับสมการของพาราโบลาที่อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c แล้วนะครับจะพบว่าตัวแปร x กำลังสองของเราบริเวณนี้ก็ไม่เห็นนะครับตัวแปร x ก็ไม่มี จึงวิเคราะห์ออกมาได้ดังต่อไปนี้ครับ จากสิ่งที่เราเห็นนะครับเราก็จะได้ว่าแน่นอนว่าข้อนี้นั้นไม่มีตัวแปร x ที่ยกกำลังสองหรือ ดีกรีสองแปลว่าค่า a สัมประสิทธิ์ที่อยู่ด้านหน้านั้นเป็นศูนย์นั่นเอง ถัดมาครับเมื่อเราเช็คและพิจารณาแล้วว่าข้อนี้นั้นตัวแปรของเรานะครับมีแค่ y เท่ากับหกซึ่งไม่มีตัวแปร x ดังนั้นค่า b ของเราย่อมเป็นศูนย์เช่นกัน แต่ข้อนี้นั้นนะครับข้อนี้ y เท่ากับหกแปลว่าข้อนี้มีเฉพาะค่าคงที่ที่เป็นตัว c อย่างเดียวจึงสรุปได้ว่า c นั้นมีค่าเท่ากับหกจากสิ่งที่เราเห็นจะพบว่า a ของเรานั้นเป็นศูนย์ครับซึ่งจากนิยามนั้นต้อง a ไม่เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้นั้นนะครับเราจึงสรุปได้ว่าไม่เป็นสมการของพาราโบลานั่นเองโอเคนะครับ ต่อมาในข้อที่สามนะครับโจทย์นั้นเขากำหนดให้ y มีค่าเท่ากับ x ยกกำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ ลบสามนะครับงั้นถ้าเรามาเทียบกับสมการที่อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ข้อนี้นะครับเราก็จะสามารถวิเคราะห์และตอบคำถามได้ดังต่อไปนี้นั่นเองครับอ่านะครับจากสิ่งที่เราเห็นนั้นข้อนี้นะครับจะพบว่าข้อนี้นั้นเรามี x ยกกำลังสองเมื่อเราเทียบก็คือบริเวณนี้ จะเห็นว่าตัวแปรที่อยู่ด้านหน้าก็คือจะเป็น a ซึ่งตรงนี้นั้นการที่เราไม่เขียนนั้นความหมายก็คือมันคือการที่เรามีเลขหนึ่งคูณอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เราไม่เห็นเลขหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วจริงๆมันมีหนึ่งอยู่เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่าค่า a ของเรานั้นมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเอง จากนั้นถ้าเราเทียบบริเวณนี้นะครับนั่นก็คือ สอง เอ็กซ์ ถ้าเรามาเทียบกับตัว bx จะทำให้เราได้ค่าของ b นะครับมีค่าเท่ากับเลขสองตามที่เราเทียบกันตัวนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นสรุปว่า b มีค่าเท่ากับเลขสองนั่นเองและตัวสุดท้ายครับค่าคงที่ตัวสุดท้ายก็คือตัว c เราจะเห็นว่าจากสมการของเรานั้นเป็นลบสามจึงสรุปได้ว่าค่า c มีค่าเท่ากับลบสามดังนี้นั่นเองสรุปครับข้อนี้นั้นวิธีพิจารณาก็คือเราสังเกตที่ตัว a ครับที่เป็นพระเอกของเราเนื่องจาก a นั้นไม่เท่ากับศูนย์ครับซึ่งไปตรงกับหลักการของนิยามของสมการพาราโบลาพอดีข้อนี้จึงสรุปได้ว่าสมการข้อนี้นั้นเป็นสมการของพาราโบลานั่นเองโอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่สี่นะครับโจทย์ข้อที่สี่นั้นเขากำหนดให้สมการของเราก็คือ y นั้นมีค่าเท่ากับลบ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองนะครับอันดับแรกข้อนี้เราจะต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่าคำตอบหรือค่าคงที่ a b c d เมื่อเทียบกับสมการที่อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นั้นจะมีค่าเท่าไหร่ ไปดูพร้อมๆกันเลยครับอ่าจะเห็นได้ว่านะครับสิ่งที่เรากำหนดมานั้นนะครับตัวนี้นั้นมี x ยกกำลังสองซึ่งสัมประสิทธิ์ที่อยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับนั่นก็คือตัวแปร a ของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่า a ของเรามีค่าเท่ากับลบสองนั่นเองจากนั้นจะเห็นว่านะครับตัวแปร b และตัวแปร c ที่อยู่ในรูปของสมการตัวนี้ไม่ได้ปรากฏตรงนี้จึงสรุปได้ว่าค่าของ b จึงมีค่าเท่ากับศูนย์และค่าของ c ที่เป็นค่าคงที่เฉยๆนะครับก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ แต่นะครับสิ่งที่เราจะสรุปก็คือข้อนี้นั้นเราจะพิจารณาเฉพาะตัว a อย่างเดียวอ่างั้นถ้า a ไม่เท่ากับศูนย์เมื่อไหร่เราก็สามารถที่จะสรุปได้เลยว่าสมการที่เรามีนั้นเป็นสมการของพาราโบลานั่นเองโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆทุกคนที่สงสัยหรือเป็นข้อสังเกตนะครับ ตัว b กับตัว c ที่เป็นตัวเลขเนี่ยเขาบอกว่าเป็นค่าคงที่เพราะฉะนั้นศูนย์ก็เป็นค่าคงที่หรือเป็นตัวเลขตัวหนึ่งนะครับซึ่งไม่ได้มีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นเลขอะไรหรือไม่ใช่เลขอะไรแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะดูเฉพาะตัว a อย่างเดียวเลยนะครับถ้า a ไม่ใช่ศูนย์เมื่อไหร่ตอบได้เลยว่าสมการข้อนั้นเป็นสมการของพาราโบลานั่นเองเด้อเด้อ โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้านั้นโจทย์กำหนดให้ y เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสองแล้วลบห้านะครับข้อนี้เราจะต้องมาวิเคราะห์ว่า a b c ของเราเป็นเลขอะไรนั่นเอง จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่กันบ้าง ไปดูกันเลย อออกมาแล้วนะครับข้อนี้นั้นเมื่อเราเทียบปอนด์ต่อปอนด์นะครับยิ่งกว่าน้ำหนักของการชกมวยครับเราจะเห็นว่าตัวนี้นั้นคือ x กำลังสองครับซึ่งตัวเลขสี่ที่อยู่ด้านหน้านั้นจะกลายเป็นสัมประสิทธิ์ซึ่งก็คือตัว a ของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เราสรุปได้เลยว่า a ของเราก็จะมีค่าเท่ากับเลขสี่นั่นเองนะครับจากนั้นตัวต่อมาก็คือตัวแปรที่เป็น x ดีกรีหนึ่งนะครับที่มีตัว b คูณอยู่ด้านหน้าจะเห็นว่าจากสมการที่เรามีเนี่ยนะครับไม่มีตัวแปร x เฉยๆซึ่งแปลว่าค่า b ของเรามีค่าเท่ากับศูนย์ตรงนี้นั่นเอง แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เป็นลบห้าตรงนี้เมื่อเราเทียบแล้วก็จะหมายถึงตัว c นั่นเองดังนั้นค่า c ของเรามีค่าเท่ากับลบห้าบริเวณนี้นะครับจากสิ่งที่เรากำหนดได้นะครับพระเอกของเราคือตัว a นั่นเองอ่าเพราะฉะนั้น a ของเรานั้นมีค่าเท่ากับสี่ซึ่งไม่เท่ากับศูนย์ครับตามนิยามแล้วเราจึงสรุปได้ว่าข้อนี้นั้นเป็นสมการของพาราเซตามอลของเรานั่นเองโอเคนะครับ ลำดับต่อไปนะครับมาอยู่ในข้อที่หกกันสำหรับข้อที่หกนะครับโจทย์นั้นเขากำหนดให้ y มีค่าเท่ากับ สี่ เอ็กซ์ ลบ x กำลังสองครับแล้วหารด้วยสองนะครับงั้นข้อนี้ก็จะมีลักษณะของการดูที่ยากนิดหน่อยนะครับดังนั้นข้อนี้เพื่อให้เราได้ดูง่ายขึ้นเราควรจะต้องจัดรูปสมการของตัวนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายที่เราสามารถที่จะพิจารณาได้ง่ายโดยการเรียงดีกรีด้วยนั่นเองจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับจากการจัดรูปนั้นนะครับพวกเราจะเห็นว่าตัวนี้นะครับเหมือนเป็น สี่ เอ็กซ์ ที่ถูกหารด้วยสองอยู่แล้วก็ยังมีลบ x ยกกำลังสองนั้นถูกหารด้วยสองเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณครูจะพยายามลองแยกพจน์ออกมานะครับแล้วก็เรียงดีกรีจากมากไปหาน้อยจะพบว่าดีกรีสูงสุดของพหุนามตัวนี้นะครับนั่นก็คือดีกรีสองครับก็คือลบ x กำลังสองซึ่งถูกหารด้วยสองอยู่คุณครูก็เลยเอามาเขียนเป็นในลักษณะของลบ x กำลังสองนะครับแล้วก็หารด้วยเลขสองแบบนี้นั่นเอง แล้วก็อีกบริเวณหนึ่งก็คือตัว สี่ เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับสลับมาไว้ด้านหลังบ้างก็จะเป็น สี่ เอ็กซ์ แล้วยังถูกหารด้วยสองอยู่เนื่องจากสองตัวนี้นั้นหารทั้งตัวหน้าและตัวหลังตัวนี้นั่นเองนะครับ เมื่อได้คำตอบแบบนี้นะครับเราก็จะมาเทียบปอนต่อปอนครับจะเห็นว่าตัวเลขติดลบที่อยู่ด้านหน้านะครับซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีหนึ่งแต่เราพยายามจะไม่เขียนหรือพยายามที่จะเข้าใจโดยง่ายนะครับจะเห็นว่าลบ x กำลังสองตัวนี้จริงๆมันเหมือนกับมีลบหนึ่งแล้วหารด้วยสองอยู่เพราะฉะนั้นตัว a หรือตัวแปรที่เป็นสัมประสิทธิ์ด้านหน้านะครับตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนสองบริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับ จากนั้นพจน์ที่มีตัวแปร x นะครับหมายถึงสัมประสิทธิ์ด้านหน้านั้นจะหมายถึงค่าของตัว b จะเห็นว่าสี่แล้วหารด้วยสองเนี่ยสามารถตัดทอนกันได้ปึ๊บปึ๊บปั๊บอ่าออกมานะครับเห็นว่าตัวนี้ถ้าเราตัดทอนค่าของเราก็จะได้ว่าค่า b ของเรานั้นมีค่าเท่ากับเลขสองนั่นเองและแน่นอนว่าข้อนี้นั้นไม่ได้มีตัวเลขธรรมดาที่เป็นลักษณะของการบวกหรือลบเข้านะครับตัว c ของเรานั้นจึงมีค่าเท่ากับศูนย์และแน่นอนว่าตัวที่จะเป็นตัวชี้วัดนะฮะชี้เป็นชี้ตายชี้อะไรทุกอย่างก็คือตัว a นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้จะเห็นว่าข้อ จะเห็นว่าค่า a ของเรานั้นติดลบหนึ่งส่วนสองซึ่งไม่ได้มีค่าเท่ากับศูนย์ครับจึงยืนยันได้ว่าสมการนี้นั้นเป็นสมการของพาราโบลาของเรานั้นเองนะจ๊ะ โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่เจ็ดนะครับโจทย์ข้อที่เจ็ดนั้นเขากำหนดให้ y มีค่าเท่ากับหกแล้วลบด้วย x ยกกำลังสองครับแน่นอนว่าข้อนี้นั้นมีตัวแปรหรือตัวเลขที่ขึ้นก่อนหน้าของตัว x มันอาจจะมีการย้ายหรือปรับสมการนี้นิดหน่อยนะครับเพื่อให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราลองมาจัดรูปกันก่อนแล้วไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยอ่าออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับการจัดรูปสมการของเราในข้อนี้นั้นนะครับผมก็จะโยกเอาตัวลบ x ยกกำลังสองตัวนี้ครับขึ้นมาไว้บริเวณด้านหน้าสิ่งสำคัญที่เด็กๆควรจะต้องอย่าลืมหรืออย่าเผลอก็คือตัวนี้มันเป็นลบที่อยู่ด้านหน้าของตัวหลังเพราะฉะนั้นถ้าเรามีการสลับตำแหน่งนะครับเราก็ให้ตัวลบเนี่ยมาอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวแปรที่เราเอามาไว้ด้านหน้าตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะเห็นว่าหกตัวนี้มันเป็นตัวที่เป็นจำนวนบวกนะครับดังนั้นการที่เราเขียนไว้ด้านหลังมันก็มีความหมายว่าตัวนี้นั้นเป็นลักษณะของการบวกหกแบบนี้นั่นเอง นะครับเมื่อเรามาเทียบกับตัวสมการที่อยู่ในรูปของลักษณะ a x กำลังสองบวก bx บวก c นะครับจะได้ว่าตัวนี้นั่นคือ x กำลังสองครับซึ่งจะทำให้เราได้ว่า a ของเรานั้นคือสัมประสิทธิ์ที่อยู่ด้านหน้าซึ่งแน่นอนว่าข้อนี้มีเฉพาะตัวเลขลบแต่ให้เราติดต่างหรือเข้าใจความหมายว่า a ของเราข้อนี้นั้นก็คือลบหนึ่งนั่นเองนะครับจากนั้นจะเห็นว่า bx ที่เป็นพจน์ x เฉยๆนะครับไม่ได้มีการยกกำลังเนี่ยจะไม่มีในตัวสมการที่เราได้ทำในข้อที่เจ็ดเพราะฉะนั้น b ของเราจึงมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเอง แล้วก็ตัวสุดท้ายครับตัว c ก็คือบริเวณเลขหกแบบนี้ จึงเอามาเขียนไว้แบบนี้นั่นเองนะครับพิจารณาแล้วจะพบว่าค่า a ของเราไม่ได้เท่ากับศูนย์ครับ จึงเป็นสมการของพาราโบลานั่นเองโอเคนะครับ ต่อมาในข้อที่แปดนะครับโจทย์นั้นกำหนดให้ y นั้นมีค่าเท่ากับสองในวงเล็บ x บวกสามทั้งหมดยกกำลังสอง ข้อนี้นั้นจะเห็นว่ามาแปลกกว่าเพื่อนๆนะครับในบรรดาแปดข้อที่ผ่านมา ข้อนี้เราจะต้องพิจารณาโดยการใช้สมบัติของเรื่องของเลขยกกำลังที่เป็นลักษณะของกำลังสองสมบูรณ์พิจารณาก่อนนะครับจากนั้นอย่าลืมว่าสองของเราก็จะต้องมีการคูณกระจายเข้าไปแล้วเปรียบเทียบนะครับว่าตัวแปร a b c ที่เป็นสัมประสิทธิ์นั้นนะครับเกิดขึ้นแล้วมีค่าเท่าไหร่บ้างจะหาคำตอบข้อนี้ได้อย่างไร เราไปดูพร้อมๆกันเลยอ่าออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับแน่นอนว่าข้อนี้นั้นเราจะต้องมีการจัดรูปของสมการก่อนนะครับเนื่องจากว่าสมการที่เราเห็นตรงนี้นั้นยังอยู่ในรูปที่ไม่เรียบร้อยครับจึงจะจึงจะต้องมีการกระจายนะครับโดยบริเวณที่อยู่ในวงเล็บตรงนี้นะครับคุณครูก็จะพาพวกเรานั้นได้ไปใช้สมบัติหรือตัวเลขยกกำลังที่เป็นลักษณะของ กำลังสองสมบูรณ์นะครับซึ่งเราก็จะท่องกันว่าอะไรครับหน้าตัวนี้ใช่ไหมครับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าก็คือ x ครับแล้วก็หลังก็คือตัวนี้แล้วบวกหลังซึ่งก็คือเลขสามนั้นยกกำลังสองครับเอาใหม่อีกรอบนะครับตัวนี้เราจะท่องได้เป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนั่นเองถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรารวมกันนะครับตัวนี้ x กำลังสองเขียนลงมาครับจากนั้นสองคูณ x คูณสามตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ หกเอ็กซ์ และสามยกกำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับเก้านั่นเอง จะเห็นได้ว่าตัวนี้นั้นเหมือนเป็นสมการที่สวยงามแล้วนะครับแต่เดี๋ยวก่อนครับอย่าลืมว่าเรามีตัวเลขสองที่อยู่บริเวณด้านหน้าหน้าด้านตรงนี้นะฮะเราจะต้องทำการคูณกระจายคายกระแจกแหลกกระจูนคูณกระจายเข้าไป อ่าโอเคนะครับงั้นสองเมื่อกระจายเข้าไปที่พจน์แรกก็จะกลายเป็น สองเอ็กซ์ กำลังสองครับ หกเอ็กซ์ บริเวณนี้ก็จะเพิ่มเป็น สิบสองเอ็กซ์ แล้วก็เก้าก็จะเพิ่มเป็น สิบแปด ครับเมื่อถึงจุดจุดนี้นะครับเราจะเห็นว่ารูปสมการของเรานั้นอยู่ในรูปของสมการพาราโบลาเรียบร้อยครับเปรียบเทียบตัวแปรนะครับที่อยู่ด้านหน้า x ยกกำลังสองคือเลขสองนั้นก็คือตัว a นั่นเองก็คือบริเวณนี้นะครับ จากนั้นตัวเลขสิบสองที่อยู่ด้านหน้า x นะครับเมื่อเราเปรียบเทียบกับตัวสมการนี้สิบสองของเราก็คือตัว b นั่นเองแล้วก็ตัวสุดท้ายครับสิบแปดตัวนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากครูแป๊บสุดหล่อคนนี้นั่นเอง <laughs> นอกจากตัว c นะครับเพราะฉะนั้น c ก็จะมีค่าเท่ากับสิบแปดนั่นเองนะครับเมื่อเราพิจารณาครับจะเห็นว่า a ของเรานั้นไม่ได้เท่ากับศูนย์จึงสรุปได้เลยว่าอะไรเอ่ยสมการของเรานั้นเป็นสมการของพาราโบลานั่นเองโอเคนะครับ ต่อมาครับในข้อที่เก้าครับโจทย์นั้นกำหนดให้ค่า y มีค่าเท่ากับ x คูณอยู่กับ เจ็ดเอ็กซ์ บวกห้าครับข้อนี้นั้นอันดับแรกสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก่อนก็คือว่าตัวแปร x ที่อยู่บริเวณด้านหน้ากับตัวที่อยู่ในวงเล็บนี้นะครับควรจะต้องมีการคูณกระจายเข้าไปเพื่อที่จะจัดรูปให้อยู่ในลักษณะที่เราสามารถที่จะพิจารณาได้ง่ายก่อนนะครับจะมีวิธีการขั้นตอนอย่างไร ไปจวดกันเลย อ่าออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับวิธีการอย่างง่ายก็คือเอา x ที่อยู่บริเวณด้านหน้าครับกระจายเข้าไปที่พจน์แรกก็คือคูณอยู่กับ เจ็ดเอ็กซ์ ครับจึงได้ออกมาเป็น เจ็ดเอ็กซ์ กำลังสองแล้วก็ทำการเอา x นั้นไปคูณกับตัวหลังที่เป็นเลขห้านะครับ x คูณห้าก็จะได้ ห้าเอ็กซ์ นั่นเองเมื่อเรามาเทียบกับตัวสมการครับที่จัดรูปให้สวยงามตรงนี้อยู่แล้วจะพบว่า เจ็ดเอ็กซ์ ยกกำลังสองตัวนี้นั้นเจ็ดที่อยู่บริเวณด้านหน้าก็คือตัวแปร a นะครับก็จะสรุปออกมาแบบนี้ จากนั้น x ที่มีห้าคูณอยู่ตรงนี้ครับก็คือ ห้าเอ็กซ์ นั้นมันก็คือตัว bx นี่เองเพราะฉะนั้นเลขห้าก็คือตัว b ครับและตัวสุดท้ายนั้นคือตัว c ซึ่งเราไม่มีในสมการนี้นั่นแปลว่าค่า c ของเราก็จะกลายเป็นศูนย์ครับแน่นอนพระเอกของเราครับพูดเป็นครั้งที่สาม ร้อยเจ็ดสิบหกจุดสี่เก้า เดซิเบล <laughs> ก็จะออกมาเป็นค่าของ a นั้นไม่ได้เท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับจึงสรุปได้ว่าสมการของเรานั้นเป็นสมการพาราซันโตสพาราโบราพาราเซตามอนอ้าวพาราโบลาถูกแล้ว <laughs> โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่สิบกันนะครับซึ่งข้อที่สิบก็เป็นข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัดตรงนี้แล้วนะครับยังไงใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับคณิตสกิดต่อมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เอาเป็นว่าข้อนี้ครับเรามาพิจารณากันก่อนจะเห็นว่าข้อนี้นั้นเป็นลักษณะของการคูณกันของจำนวนครับทั้งสองตัวอยู่นี้นะครับซึ่งวิธีการก็คือเราจะต้องมีการคูณกระจายคายกระจูนคูณกระแจกแลกกระจุยเหมือนเดิมเข้าไปบริเวณนี้ <laughs> ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ออกมาแล้วครับก็คือการจัดรูปสมการข้อนี้นั้นนะครับเราจะเห็นว่า x กำลังสองนั้นเมื่อคูณเข้าไปกับ x ตัวแรกตัวนี้นะครับก็จะกลายเป็น x ยกกำลังสามจากนั้นเมื่อ x ยกกำลังสองครับกระจายเข้าไปที่บริเวณตัวด้านหลังตัวนี้ที่เป็นเลขลบหนึ่งนะครับเมื่อคูณอยู่กับ x ยกกำลังสองก็จะทำให้เราได้ว่า ได้ค่าออกมาเป็นลบ x ยกกำลังสองนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการพิจารณาข้อนี้นะครับจะเห็นว่าความแตกต่างก็คือว่าข้อนี้มี x ที่ยกกำลังถึงดีกรีสามนะครับซึ่งจากสมการที่เราเห็นเนี่ยสมการของเรานั้นจะเป็นสมการที่มีดีกรีสูงสุดอยู่ที่ดีกรีสองนั่นหมายความว่าพจน์ที่เป็น x ยกกำลังสามในลักษณะนี้ครับไม่ใช่ลักษณะของการ จัดรูปนะครับสมการของสมการพาราโบลาดังนั้นข้อนี้จึงสรุปได้อย่างรวดเร็วเลยว่าไม่เป็นสมการของพาราโบลานั่นเอง โอเคนะครับ ยังไงฝากเด็กๆทุกคนนั้นได้ติดตามคณิตสกิดต่อมไว้ด้วยนะครับยังไงคุณครูจะมีการเฉลยแบบฝึกหัดในแบบฝึกหัดต่อๆไปให้พวกเราได้เจอกันโอเคนะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับและต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ